สวัสดีครับตะเลิศตะลอนออนไลน์นะครับวันนี้มาเที่ยว พัทยานะครับ หาดจอมเทียนนะครับ บรรยากาศนะครับวันนี้มาเป็นหมู่คณะนะครับ
ทำไมจะต้องโทรยายพร
นี่ครับ
ไม่ซี ผมไม่ซีอย่ายุ่งกับผมผมบอกตรง ไม่มีไม่ต้องอย่าคุยพี่มาไม่มีไม่มี โทรไปเรียบร้อยแล้ว เออไม่ตายกูโทรแล้ว
ชื่ออะไรวะ ลบลบคนนู้น จะค่อยทอดนู่นนะ
นี่ครับเด็กน้อยนะครับ นั่นนะครับเกาะช้างนะครับ
อันนี้ลงตะเลิศตะลอนทัวร์ปะเนี่ย ฮะถ่ายเนี่ย
ตะเลิศไปออนไลน์อยู่
ช่องเขา
อาชีพเขาละ
ลงช่องไม่เห็นลงเลยนี้แล้วติดกดสับตะไคร้ไว้ไม่เห็นมีอะไรเพิ่มมาใหม่เลยทั้งสับทั้งปักอะไรไม่รู้นี่ไปถ่ายตอหม้อมอเตอร์เวย์ให้ดูเนี่ย
ลอง YouTube เลยเลิศ
มีขาให้จับปะ มีแต่ตะไคร้เหรอ
ก็ประมาณนี้นะครับ
โอ้ยเราแซวของเขากล้อง
หน้าๆอย่างนี้ถึงจะชัดหน่อย แสงได้ เดี๋ยวเราวันนี้ไปเจอกันที่ตะเลิศตะลอนออนไลน์เอ้ยตะเลิศตะลอนออนไลน์นะครับ
นี่นะลิ้นพันกัน